สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ GOTJISIRI CH Channel ครับนำผู้ชมทุกท่านชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ นัดที่ 16 ของฤดูกาลนะครับ คู่ 4 ทุ่มในวันเสาร์นะครับ บอร์นมัธครับเล่นที่วิทาลิตี้ต้อนรับการมาเยือนลิเวอร์พูลครับ วันนี้ในส่วนของการบรรยายท่านผู้ชมอยู่กับผมก๊อตจินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ บอร์นมัธเจ้าถิ่นนะครับกลางสัปดาห์บุกไปแพ้คริสตัลพาเลซมานะครับ1-0ทำให้ตอนนี้พวกเขา อยู่อันดับ 12 นะครับมี 16 คะแนนนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหกลางสัปดาห์ ทำศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับ ชนะเอเวอร์ตันได้ 5-2 มาตัวเซฟตัวยิงครับของทางบอร์นมัธสามประตูเป็นอารอนลัมสเตลครับแผงหลังมีอดัมสมิธคริสเมลฟัมนาธานอาเกดิโกริโก แดนกลางเป็นลิเวอร์พูลฟิลิปบิลลิงชวนเลอมาครับ แล้วก็มีทางซ้ายเป็นเซนิสลาตัวลุกเป็นคาราบูซันคู่กับโดมินิกโซลันเก้นะครับ กลางสัปดาห์ลิเวอร์พูล rotation นะครับ
Good luck.
แดนหน้านี้มีทั้งชาฮิและก็โอริกี้นะครับ สามประตูครับของลิเวอร์พูลเป็นอลิสันได้กลับมานะครับแผงหลังก็จะมีโทนี่อลิสเตอร์อาร์นอฟเฟอร์จิลฟันได เรียนล็อบเลน แอนดรูโรเบร์ตสันครับแดนกลางเป็นทางด้านเจมส์มิลเนอร์เจลไวนาดอนอดัมลาน่าและตัวลุกเป็นโมซาร่าโรฟิมิโนซาดิโอมาเน่นะครับ
Thank you for attending the Vitality Stadium. Enjoy the game.
ครับมาดูเกมนี้ครับ ลิเวอร์พูล เล่นก่อนทั้งเลสเตอร์ทั้งแมนซิตี้นะครับ หาเกมเริ่ม ว่าบอร์นมัธครับ จากซ้ายไปขวานะครับ แล้วเสียบอลตรงกลางสนามเลยนะครับฟิมิโน โมซาร่า ซาร่าแหวกให้กับทางฟิมิโน แล้วก็ซัด <laughs> ลัมสเดลต้องออกแรงเซฟแล้วครับ แหมโอกาสครั้งแรกครับของทางลิเวอร์พูลดู ฟิมิโนแม่เหมือนจะ ฉีดยานะครับ แม่ เลือกเสาแรกครับแต่ว่าปิดเสาแรกได้ดีครับทางด้านอดัมลัมสเดล แล้วเตโมเปิด บิลลิงโขกแล้วบอลตก หลังคานะครับลูกเตะมุมอีกครั้งของทาง ลิเวอร์พูลครับ ทางขวาเช่นเคย เป็น อาร์เซอาโน สัญญาณมาครับลูกเตะมุมอีกครั้ง อาร์เซนอลเปิดมาเปลี่ยนทางโดยมาเน่โอ้โห 1-0 เลยครับโอ้ตัวว่าเปิดแม่นมากครับเรนาร์เซอร์อาโนโอ้แอสซิสต์อีกแล้วครับว่า ดูครับการเปิด โอ้ห่างเลยครับตัวประกบไม่มีใครประกบมาเน่เลยครับโอ้รอโขกคนเดียวเลยครับ นี่ย่อแล้วโขกโอ้โห เป๊ะมากครับ ว่า หมดสิทธิ์เลยครับทางด้านอารอนรัมสเดล หาม 1-0 ที่ลิเวอร์พูลขึ้นนำครับ โอ้ยิงอีกแล้วครับ เซโดมาเน่
Goal for Liverpool. Number 10,
แต่ว่า
Sadio Mane.
ผลงาน ดีต่อเนื่องนะครับเซโดมาเน่ กลางสัปดาห์นี้ สามประสานแดนหน้าเป็นชาคิรี่กับดิวอกโอริกี้นะครับ ซาร่า ย้อนมาให้กับทางอาริสดาอาโน ลิเวอร์พูลปีนี้ต้องบอกว่า ได้ลูก set piece แล้วเป็นประตูค่อนข้างมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับอาซาร่าดูที่ฟิมิโน่โอ้โห โอ้รัมสเดล super save ครับว่า ดูพลิกตัวแล้ว พยายามตักหนีไปเสาไกลครับ โอ้ครับแหม เสียดายแล้วครับโอ้โหเกือบจะ 2-0 โอ้ไม่โดนเซฟด้วยครับโอ้โห ดูภาพ replay เมื่อสักครู่นี้แม่บอลออกห่างจากมือเลยครับโอ้โห ไม่ได้อะไรครับลูกตั้งแต่จากประตูของทางบอร์นมัธ เปิด ติดฟันได้ครับลาลาน่าย้อนมาที่โรเบอร์สัน ไวนาดุม โรเบอร์สัน ทางซ้ายให้ลาลาน่าทะลุช่องนะครับลาลาน่ามาเน่เติมแล้วลาลาน่าพยายามจะไปเองติดเข้าเหลี่ยมอดัมสมิธแล้วครับแต่จ่ายติดโรเบอร์สันลาน่าต่อส้นมาโรเบอร์สันให้มาเน่ มาเน่จ่ายติดอดัมสมิธดูบอลมัดจะได้สวน วิลสันตรงกลางเลอมามีที่ว่างด้านซ้ายเป็นทางด้านซันนิสลาส ไปแล้วครับซันนิสลาสมีซาร่าตามแล้วไหลเรียดติดล็อบเลนครับอลิซาอานนท์ย้อนไปล็อบเลน นี่ครับบอลมัดก็รอสวนแล้วครับ จังหวะที่ลิเวอร์พูลอาจจะจ่ายบอลผิดพลาดนะครับ แล้วมาเน่ จังหวะนี้สมิธถึงก่อนย้อนไปที่ ลัมสเดล อาเกโฮโฮอาเกอ้าวตัวรอดได้โอม ไม่เสียงครับเตะทิ้งออกข้างเลยครับลูกทุ่มของทางลิเวอร์พูล ทุ่มมาครับอลิซาอาโนให้ไวนาดุม มิลเนอร์ แล้วปั่นลูกนี้ <laughs> เข้ามือรัมสเดลครับคว้าได้ ผ่าน เกินครึ่งทางของครึ่งแรกแล้วนะครับ ลิเวอร์พูลนำ 1-0 อลิซาโนชกได้อลิซาโนติดเลอมาแม่เลอมา แย่เท้าดักไม่ได้นะครับวิลสันตักไปซ้ายให้ดิโก้ เปิด เป็นซาร่าดักได้ครับ ให้ฟานได้ไหมลงมาเชื่อมเกมรับนะครับโมซาร่าไวลาดุม ลาลาน่า หาเพื่อนขยับนะครับลาลาน่าติดบิลลิ่งครับติดบิลลิ่งอ้าวแต่สุดท้ายโดนลาลาน่าจิ้มออกข้างครับลูกทุ่มของบอลมัด ทุ่มมาสมิธ เกือบ โดนมันโอ้เป็นฟับจ่ายเสียฟิโนลาน่าฟิโนปล่อยครับมิลเนอร์ทางขวาเป็นทางโมซาร่าซาร่ารู้ว่าซาร่าจะ สุดท้าย ได้เตะมุมครับ โอ้สุดท้ายไม่ได้ครับโดนซาร่าออกเองนะครับ ลูกตั้งแต่จากประตูของทางบอร์นมัธโอ้เกือบจะฉกฉวยได้นะครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้เมฟามจ่ายพลาดเองนะครับ เซนสลาดเปิดติดไวอาดุมล็อบเบนให้มามิลเนอร์ ลาลาน่า โรเบอร์สัน สันกับมาเน่หาเพื่อนหาช่องนะครับมาเน่ ไปเองครับมาเน่ โอบ ไปทางขวาไปคนเดียวเลยนะครับยังไม่ให้มาเน่ มิลเนอร์ทางขวาอาร์เซโนแล้วมิลเนอร์เปิดติด เอฟัมแล้วบอกกระดอนพื้นวิลสันมงได้ไม่มีใครไวดุมเก็บครับ อาร์เซโน ซาร่า ไปแล้วครับซาร่า หาช่องซาร่าเลือกย้อนอาริซาโนไปที่ซาร่าอีกครั้งแล้วซาร่าอาริซาโนโอ้โห โอ้รามสเดลวันนี้โอ้ super save เลยครับโอ้ชิงกันสองคนอย่างสวยเลยครับ อาริซาโน กับซาร่าครับสุดท้ายจบที่อาริซาอาโนนะครับ โอ้โหครับ นึกว่าจะได้ลูกที่2ครับจากวันนี้โหด ต่อบอลกันสวยมากครับเล่นเอาแนวรับของบอลมัดเนี่ยงงไปเลยนะครับ ลงแต่มุมเล่นสั้นนะครับ ซาร่า ซาร่าแหวกไปได้ซาร่าแล้วซัดติดบล็อกซาร่าหน่วยอีกทีหนึ่งแล้วบอลไม่ฟัง เคลียร์ออกมาครับบอ อาร์เซโน ติดอาเก้ครับบอลของทางบอลมัดเริ่มมาย้อนกลับไปลิโก้ ข้าม แกนมาที่บรูคส์ ทางอาเก้ให้ ฮาร์วิลสันเปิด โรเบอร์สันดักได้ โรเบอร์สันย้อนมาที่อลิสัน เบเกอร์แล้วครับ
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
อลิ สันเปิด ติดเริ่มมาแต่อย่าไปของลิเวอร์พูลครับแล้วหน้าย้อนมาไวอาดุม ให้ฟิมิโน่ ทางขวาที่โมซาร่า ซาซาฟิมิโน่ ไปเองไปได้แล้วติดฟาวสุดท้ายเป็นซาร่าเก็บได้แล้วเป็นลาลาน่ายิงติดบล็อกสมิธแล้วซ้ายมาเน่เปิดโอ้โห โอ้จะให้กับทางด้านโมซาร่าที่มารออยู่แถวเสาสองนะครับ ว่าโอ้จังหวะนี้น่าได้ครับโอ้บล็อก ไม่แฮนนะครับ โลกเตะมุมของลิเวอร์พูลครับ ลุ้น ประตูที่2ก่อนจบครึ่งแรกเปิดมา แถว2เป็นมิลเนอร์หวดแล้วเป็นลาลาน่าแล้วซาร่าอีกที่ 2-0 แล้วครับ โอ้โห โอ้แต่ว่าประตูสำคัญครับก่อนจบครึ่งแรกครับ โมเมดซาร่าครับซ้ำดาบ2ครับ ทำให้ลิเวอร์พูล หนีห่างเป็น 2-0 ครับดูบอลกันมามิลเนอร์ยิงติดบล็อก เป็นดาบที่3เลยครับโอ้โหเพราะว่าติดบล็อก2ที แม่พยายามสกัดแล้วครับโอ้โหมาเจอซาร่าลูกนี้ครับโอ้โห ไม่เหลือครับ ได้เฮอีกครั้งครับเยอร์เกนคล็อป กลางสัปดาห์เนี่ยโดน drop เป็นตัวสำรองนะครับคล็อปเลือกจะ rotation นักเตะนะ ครับ
Goal for Liverpool,
โอ้แต่ว่าเป็นผลงานยอดเยี่ยมเลยนะครับ
number 11, Mohamed Salah.
เกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ ชนะเอเวอร์ตัน 5-2 แล้วก็จบครึ่งแรกครับ บอร์นมัธตามหลังลิเวอร์พูล0-2นะครับ ดูซาร่า เนี่ยมาช่วย เกมรับด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ในครึ่งแรกนะครับ ว่ามีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นบ้าง แต่ว่าลิเวอร์พูลเกมนี้ได้ประตูขึ้นนำรวดเร็วนะครับเพียงแค่ 5-6 นาที ของเกมแล้วจังหวะนี้ก่อนครับ นาทีที่ 4 ครับฟิมิโน ยิงเสาแรกไม่ผ่านรัมสเดลแล้วประตูขึ้นนำของลิเวอร์พูลครับ ลูก set piece ครับแม่ลูกเตะมุม เปิดแม่นมากครับอลิสเตอร์อาร์โนแล้ว คือรัมสเดลออกมา ทางเสาแรกครับแล้ว มาเน่มงย้อนไปเสาสองเลยครับ ประตูขึ้นนำ 1-0 หลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็ได้ลุยต่อครับซาร่าแตะให้ฟิมิโน่แม่ตอนเราดู ในเกมนี่เหมือนจะโดน รามสเดลนะครับโอ้มุมกล้อง เหมือนจะปัดโดนแต่สุดท้ายนี่ยิงออกไปเองนะครับ คราวนี้อีกครั้งครับ ซาร่าแตะให้กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนได้กดด้วยซ้ายครับ โอ้ต้องปัดทิ้งครับรัมสเดลวันนี้เซฟเยอะเลยครับรัมสเดล แล้วนี่ครับ ดาบแรกลาน่ายังครับจังหวะนี้แหละครับมิลเนอร์ ติดบล็อกลาน่าอีกทีหนึ่ง โอ้แล้ว เข้าทางซาร่าแล้วครับ 2-0 ครับท่านผู้ชมครับ ไปที่วิทาลิตี้กันต่อครับชมเกมครึ่งหลังครับ ระหว่างบอร์นมัธกับลิเวอร์พูล ครึ่งแรกลิเวอร์พูลนำ 2-0 นะครับ มาเน่กับซาร่าทำพลประตู และผลงานในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลบุกมาชนะบอร์นมัธที่นี่เลยนะครับ 4-0 ทั้ง 2 ฤดูกาลนะครับจังหวะนี้เปิดติดฟานได ลาน่า ไอมาเน่นะครับ และ4เกมหลังสุดเนต ลิเวอร์พูลชนะบอร์นมัธเกม 0 นะครับ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ที่นี่ 4-0 ที่แอนฟิลด์ 3-0 ฤดูกาลก่อนนั้นก็เป็นแบบนี้ครับเท่ากับว่า2ฤดูกาลบอร์นมัธโดนไป 14 ประตูนะครับ แล้วก็ยิงลิเวอร์พูลไม่ได้ฟิโน่แต่มาที่โมซาร่า <laughs> เบาครับ เข้ามือรัมสเดล ฟันได้พักอกให้ลาลาน่าครับลิเวอร์พูลลุยต่อ กลางสัปดาห์ลิเวอร์พูลมีคิวยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับแตะมาให้ฟีมิโน่ ตวัด หลุดกรอบแล้วครับ
Substitution for Liverpool coming off the pitch, number 20,
นี่ครับไม่มองไม่เห็นประตู
Adam Lallana, to be replaced by
แล้วครับเพราะว่าหันหลังให้
number 15, Alex
และสุดท้ายบอลหลุดกรอบนะครับ หลุดตั้งแต่จากประตูของทาง บอร์นมัธ ลิเวอร์พูลเปลี่ยนนะครับส่งทางด้านอาริสออเลเชเบเลนครับแทนอาดัมโดลาน่า แมนครับบรูคส์ทางขวาติดโรเบอร์สัน ลูกทุ่มของบอร์นมัธ จูเนียร์เซนิสลาสครับ โดนเปลี่ยนออกแล้วส่งทางด้านอนันยันยูมาครับลงไป บิลลิงทุ่มมาครับ ได้อยู่บิลลิงเปิดที่ว่างไวดุมแต่แล้วไปถึงอาริซอนครับโรเบอร์สัน ไวนาดุม ฟันได มาที่แอนโดโรเบอร์สันนะครับเชเบเลน ไวนาดุม เชเบเลน แชมเบอร์เลนไปแล้วครับเชมเบอร์เลน สับโยกไปได้เชมเบอร์เลน ข้างหน้ามารอแล้วเชมเบอร์เลนเชมเบอร์เลนเลือกอย่างไรเปิดติด ฟิลิปบิลลิงออก หลังครับลูกเตะมุมของลิเวอร์พูล
Substitution for Liverpool coming off the pitch, number 11, Mohamed Salah.
เปลี่ยนอีกคนครับบอร์นมัธ รัน เฟรเซอร์ครับแทนเนนี่บรุกส์แล้ว
Coming onto the pitch, number 23,
ซาร่าครับโดนเปลี่ยนออกแล้วส่งเชอร์ดันชาคิรีครับลงไป
Xherdan Shaqiri.
แต่ว่าเกมกลางสัปดาห์ที่เจอเอเวอร์ตันนี่เด่นมากครับเชอร์ดันชาคิรี อลิซาโดเปิดติดเลโก้ ตอนนั้นเป็นโรเบอร์สันแล้วครับ รถเชมเบอร์เลน มาเน่ย้อนมาที่เชมเบอร์เลน มาเน่ได้ครับมาเน่บอเปิดมาที่บิลเนอร์โอ้โห โอ้รามเซลวันนี้โอ้โห เซฟอีกครั้งครับโอ้โหดูมาเน่บอลยังไม่ออกนะครับแล้วเปิดมา น้ำหนักพอมาพอเจาะเลยนะครับ แล้วโดนเปลี่ยนออกเลยครับมิลเนอร์แล้วส่งทางด้านดาบิกิต้าครับลงไป โรเตโมอลิสโนเปิดจะได้มงเกต้าหนุนติดบิลลิงนะครับ บอลย้อนมา วายลาดุม ไปที่ว่างเชเบเลน แชมเบอร์เลนไหลให้กับทางฟิมิโนย้อนมา วายลาดุมให้เชเบเลน วายลาดุม แล้วไหลติดเลอมาครับบอลของนักบอลมัดดายูมาแต่ไม่ผ่านอลิเซอร์อาโน เดี๋ยวโผล่มาครองอีกครั้งครับฟานได เล่นสั้นรอบเล่น ข้ามเปลี่ยนแกนชาคิรี่แตะไปเข้าทางลิโก้ นาธานอาเก้หวดยาวครับ หวดโอ้โหก็ แรงแล้วครับ แต่จะสวนเร็วครับทางด้านบอล
Substitution for Bournemouth
มัด
coming off the pitch, number 29,
ฟิลิปปิน ลิงออกครับ
Eric Dier. To be replaced by
แล้ว ส่งด้านเลวิสคุกครับลงไป
number 16, Lewis Cook.
โรเบอร์สันทุ่มมาครับให้เชเบเลน โรเบอร์สันเชเบเลนครับ แตะมาให้มาเน่ เจอวานาดุม ฟิมิโน ทางซ้ายที่เซโดมาเน่ มาเน่แล้วให้กับฟิมิโน่โอ้โหเสาแรกแต่ไม่ผ่านรามสเดลแล้วครับ ยืนเงียบเลยครับเสาแรกแล้วรามสเดลเปิดเหมือนจะไม่ดีแต่ว่าเหลี่ยมนี้ลิโก้ดีกว่าครับ บอลของทางบอลมัดบอลอยู่ที่รันเฟรเซอร์ เฟรเซอร์ไปเองครับเฟรเซอร์ แต่สุดท้ายติดอาริสอาโนออกหลังครับลูกทุ่มของบอลมัด เดโก้ทุ่มมาครับเฟรเซอร์มองตั้งไป เริ่มมา ดายูมาติดรอบเลนมาตั้งกันใหม่ครับเชเบเลนกีต้าย้อนมาที่เชเบเลนครับ อาริสอาโนเชเบเลน ข้ามไปที่โรเบอร์สัน โรเบอร์สันไปแล้วครับแหมเพื่อนวิ่งทำทางแล้วโรเบอร์สันเปิดมาที่ฟีมิโน่โอ้โหกดลงพื้นแต่ เบาไปครับ เข้ามือรัมสเดลโอ้วันนี้เซฟอุตลุดเลยนะครับรัมสเดล โอ้ ถ้าไม่มีรัมสเดลนี่อาจจะมากกว่า2ประตูแล้วครับ มาใหม่อีกครั้งครับลิเวอร์พูลโรเบอร์สันทางซ้ายครับขึ้นทางซ้ายโรเบอร์สันแตะมาให้เซลมาเน่ฉลับโอ้โหฉลับออกหลังครับว่า หรือว่าฉลับของเราบอลมัดหรือเปล่า นี่ครับ ฉลับ อาเก้แล้วครับ ตัวเต็มมุมของลิเวอร์พูลครับลุ้นเอาประตูที่3ครับ เป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเปิดมาเสา2โผล่มาแถว2เชเบเลนเก็บได้ครับเชเบเลนยิงไกลหรือเปล่าเชเบเลนยิงไกลโอ้โหรามสเดลอีกแล้วครับโอ้โห แม่วันนี้ ถ้าไม่นับว่าเสีย2ประตูนี่เหนียวมากครับรามสเดลเกมนี้ อย่าง 2-0 เท่าเดิมครับ ลุ้นเอาลูกที่3ครับลิเวอร์พูลถ้า 3-0 นี้ก็ ปิด กล่องเลยครับ เกมนี้ครับลูกที่3จะมาหรือเปล่าอาร์เซนอลเปิดมา ติดอาเก้ บอดวลกันเป็นเฟเซอร์ถึงก่อนเฟเซอร์หนีเชเบเลนเฟเซอร์ตักมาให้กับทางด้านโซลันเก้ ไปที่ว่างทางขวานะครับบอลมัดสวนแล้ว คาราวินสัน แล้วเปิดได้ เปิดมา
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes
ย้อนแรงโซ ลันเก้ สุดท้ายโดนโซลันเก้ออกแล้วครับ
of added time.
ลูกทุ่มของลิเวอร์พูลโซลันเก้นี่ก็เป็น เด็กเก่าลิเวอร์พูลครับย้ายจากลิเวอร์พูลสู่บอร์นมัธนะครับ ฟันได อาเซอร์อาโน ไม่ฟาวด้วยครับบอร์นมัธ ไม่ทันแล้วโอ้โหจบเกมครับ ลิเวอร์พูลครับบุกมาชนะบอร์นมัธได้2-0นะครับ ก็มาลุ้นกันครับวันเสาร์ที่6 ธันวาคมเสาร์ที่7 ธันวาคมนะครับ เวลา 4 ทุ่มตรงครับ หรือว่าลิเวอร์พูลจะ ยืดสถิติออกไปอีกครั้งได้หรือไม่นะครับ ในการมาเยือนบอร์นมัธซึ่งสถิติเจอบอร์นมัธนี่ถือว่า4 เกมหลังสุด ไม่เสียประตูให้บอร์นมัธเลยนะครับ หรือว่าเกมนี้จะจบอย่างไรเอาครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ที่ช่อง GOTJISIRI Channel ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน ครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ